ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังพบกับรายการมุมมองข่าวทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีโดยดิฉันดร.นิศากร ไพบูลย์สินนะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เรามีมุมมองข่าวมีข่าวจากทางการนอร์เวย์ได้เตรียมออกข้อบังคับใหม่ โดยการเพิ่มอายุขั้นต่ำที่ผู้จะใช้โซเชียลมีเดียนะคะ จะต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ซึ่งแต่เดิมค่ะ เขากำหนดไว้ที่อายุ สิบสาม ปี แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ปีแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะมีข่าวเรื่องของโครงการจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เนื่องจากว่าเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ก็จะหมดปีแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยนะคะ ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ คุณผู้ฟังก็จะนำรายละเอียดมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันนะคะ ช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะ เมื่อปลายเดือนตุลาคมสหประชาชาตินะคะ ก็ได้เปิดเผยรายงาน Admission Gap ประจำปี ซึ่งก็ได้รวบรวมคำมั่นสัญญาของประเทศต่างๆ ที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศค่ะ โดยพบว่าถ้าหากว่ารัฐบาลประเทศต่างๆ ไม่ดำเนินการเพิ่มเติม ในการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่ทำให้โลกร้อนขึ้นนี้นะคะ ก็จะทำให้โลกเนี่ยเผชิญกับภาวะโลกร้อนสูงถึง สามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส หรือจะเพิ่มขึ้น ห้าจุดหก องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ซึ่งก็จะถือว่าเหนือระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมภายในปี สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ ซึ่งจากตัวเลขดังกล่าวก็ถือว่าสูงขึ้นถึง สอง เท่านะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันสิบห้า ที่รัฐบาลประเทศต่างๆได้ลงนามในข้อตกลงปารีสและกำหนดเพดานไม่ให้โลกร้อนถึง หนึ่งจุดองศาเซลเซียสค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เวลานี้โลกร้อนขึ้น หนึ่งจุดสาม องศาเซลเซียสแล้วนะคะ ขณะที่ชาติต่างๆเนี่ยกำลังที่จะประชุมสุดยอดด้านสภาพอากาศประจำปีของสหประชาชาติที่ประเทศอาเซอร์ไบจันค่ะ และเขาจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อสร้างข้อตกลงที่ทำขึ้นเมื่อปีที่แล้ว เพื่อเปลี่ยนผ่านจากเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะแล้วก็หวังว่าการเจรจาใน คอป ยี่สิบเก้า จะช่วยให้แต่ละประเทศสามารถกำหนดกลยุทธ์การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกฉบับปรับปรุงใหม่ได้ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าสหประชาชาติได้เปิดเผยว่านโยบายด้านสภาพอากาศปัจจุบันนี้ส่งผลทำให้โลกร้อนขึ้นมากกว่า สาม องศาเซลเซียส ภายในสิ้นศตวรรษนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าสูงขึ้นกว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วถึง สอง เท่าค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อมีการประชุม สุดยอดด้านสภาพอากาศประจำปีของสหประชาชาตินะ คอป ยี่สิบเก้า ที่ประเทศอาเซอร์ไบจันนะคะ เราก็คงจะได้ข้อตกลงอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ ก็จะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ทีนี้เราไปกันที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ นอร์เวย์ก็เตรียมที่จะออกข้อบังคับใหม่ เพิ่มอายุขั้นต่ำสำหรับผู้ที่จะใช้โซเชียลมีเดีย จะต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจากเดิมที่กำหนดไว้ ที่ สิบสาม ปี อย่างไรก็ตามนะคะ รัฐบาลนอร์เวย์นะคะ โดยนายกรัฐมนตรีโยนัสกาสตอเร่นะคะ ก็ยอมรับว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากมาก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นักการเมืองจำเป็นที่จะต้องเข้ามาแทรกแซงเพื่อปกป้องเด็กจากพลังอัลกอริทึมค่ะ นี่ก็เป็นรายงานข่าวนะคะ ที่บอกไว้เช่นนั้นนะคะ ซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีนอร์เวย์นะคะ โยนัสกาสตอเร่นะคะ ก็บอกว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดโดยอุตสาหกรรมและอาจทำให้ผู้ใช้มีความคิดแค่ด้านเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ รัฐบาลนอร์เวย์เตรียมบังคับใช้ระเบียบใหม่ในการกำหนดอายุขั้นต่ำในการใช้โซเชียลมีเดียของเยาวชนในประเทศนอร์เวย์ไว้ที่ สิบห้า ปี แต่นะคะ อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็เพิ่มการต่อต้านบริษัทเทคโนโลยีนะคะ ที่รัฐบาลระบุว่าเป็นศัตรูกับสมองของเด็กเล็กๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนหน้านี้นอร์เวย์ก็ได้กำหนดอายุขั้นต่ำ ผู้ที่สามารถใช้โซเชียลมีเดียไว้ที่อายุ สิบสาม ปี แต่จากผลการศึกษาพบว่ามีเด็กอายุ เก้า ขวบนะคะ ใช้โซเชียลมีเดียมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กอายุ สิบ ขวบใช้โซเชียลมีเดีย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบใช้โซเชียลมีเดีย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนี้เป็นการหลบหลีกข้อระเบียบนะคะ แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดีย ไม่ได้เป็นไปตามกำหนดอายุ ที่ สิบสาม ปี ดังนั้นรัฐบาลนะคะจึง จะต้องแก้ไขพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้โซเชียลมีเดีย จะต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็จะต้องตกลงกันอีกด้วยว่าแพลตฟอร์มเนี่ย จะต้องสามารถจัดการข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเขาได้ แล้วก็จะสร้างอุปสรรคนะคะ ในขั้นตอนการยืนยันอายุของผู้ใช้โซเชียลมีเดียอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้เด็กๆหลบเลี่ยงข้อจำกัดด้านอายุค่ะ เพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ สิบสาม ปีนะคะ แต่ก็ยังมีเด็ก เก้า ปีใช้อยู่นะคะ อันนี้เขาก็จะต้องเพิ่มความเข้มงวดนะคะ ในเรื่องของพระราชบัญญัติที่เขาจะแก้ไขนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีนอร์เวย์นะคะ ก็ยังได้บอกอีกว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องได้รับการปกป้องจากเนื้อหาที่เป็นอันตรายบนโซเชียลมีเดีย และบริษัทเหล่านี้ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่เป็นศัตรูกับสมองของเด็กเล็กๆ เราทราบดีว่านี่เป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก ซึ่งภาคการเมืองต้องเข้ามาช่วยค่ะ แล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีนอร์เวย์นะ สตอเรก็บอกว่าเขาเข้าใจค่ะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถที่จะสร้างสังคมให้กับเด็กที่โดดเดี่ยวได้นะคะ แต่ก็ไม่ควรที่จะให้อ่า เนื้อหานี่นะคะ มันอยู่ในอำนาจของอัลกอริทึม เพราะว่ามันจะทำให้คุณมีความคิดแค่ด้านเดียว และทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากบนหน้าจอนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเด็กและครอบครัวนอร์เวย์นายเชอร์สติท็อปเป้ก็ได้พบปะกับผู้ปกครองนะคะในเมืองสตาวังเง่เพื่อรณรงค์ให้มีการบังคับใช้กฎหมายระเบียบออนไลน์ที่เข้มงวดยิ่งขึ้นสำหรับเด็กๆโดยระบุว่ามาตรการดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองเช่นกัน มาตรการนี้นะคะยังให้ความมั่นใจแก่ผู้ปกครองในการที่จะปฏิเสธการใช้โซเชียลมีเดียของบุตรหลานค่ะ เพราะว่าเราทราบดีว่าหลายคนต้องการปฏิเสธนะคะที่จะไม่ให้บุตรหลานใช้โซเชียลมีเดียแต่ก็รู้สึกว่าทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ นางโทเป้จึงบอกว่ารัฐบาลเนี่ยค่ะกำลังที่จะศึกษาวิธีการบังคับใช้ข้อจำกัดดังกล่าวที่ไม่กระทบต่อสิทธิมนุษยชนค่ะ อย่างเช่นข้อกำหนดเกี่ยวกับบัญชีธนาคารนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของประเทศนอร์เวย์กับการเพิ่มอายุ ของเด็กในการใช้โซเชียลมีเดียนะคะ ดิฉันเรียบเรียงมาจาก The Guardian ค่ะ ช่วงหน้าฟังเพลงจากรายการนะคะ เดี๋ยวมาพบกับ ทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นนะคะ ได้ปล่อยดาวเทียม เป็นดาวเทียมที่รายงานข่าวระบุว่ารักโลกนะคะ นั่นก็คือดาวเทียมไม้ดวงแรกของโลกเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นสู่อวกาศไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะคะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นได้เปิดเผยแผนการปล่อยดาวเทียมไม้ดวงดวงแรกของโลกขึ้นสู่อวกาศนะคะ เมื่อเดือน พฤศจิกายนนะคะ วันที่ห้านะคะ ได้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อทดสอบการใช้วัสดุไม้บนอวกาศเพื่อที่จะต่อยอดไปสู่การสร้างอุปกรณ์ต่างๆในการสำรวจดวงจันทร์แล้วก็ดาวอังคารในอนาคตค่ะ ดาวเทียมไม้นี้นะคะ ชื่อว่า Lignosat Lignosat พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเกียวโต แล้วก็บริษัทก่อสร้างบ้านซูมิโตโมฟอเรสตี้ค่ะ ก็ได้เตรียมขึ้นสู่สถานีอวกาศนานาชาติโดยใช้จรวดของ SpaceX นะคะ แล้วก็ปล่อยเข้าสู่วงโคจรที่ระดับ สี่ร้อย กิโลเมตรเหนือพื้นโลก คำว่า Lignosat นะคะ เป็นชื่อตามภาษาลาตินที่แปลว่าไม้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังไม่มีประเทศไหนนะคะ ที่มีแผนการจะใช้ไม้ในโครงการด้านอวกาศมาก่อนนะคะ ดังนั้นทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นจึงได้ ตั้งเป้าหมายทดลองใช้วัสดุไม้นั้นโดยการเริ่มพัฒนาดาวเทียมไม้ดวงแรกนะคะ ที่องค์การนาซาให้การรับรองค่ะ เพื่อทดสอบคุณสมบัติของการใช้ไม้ในอวกาศ ว่าจะมี คุณสมบัติที่ง่ายต่อการแปรรูป มีความทนทานต่อการแตกหักหรือไม่นะคะ แล้วก็จะนำมาพัฒนาต่อยอด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณผู้ฟังก่อนที่เขาจะขึ้นสู่วงโคจรอวกาศไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เขายังได้ทดลองนานกว่า สิบ เดือนนะคะ เขาสร้าง Lignosat ด้วยเทคนิคงานฝีมือแบบดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่น นั่นก็คือว่าไม่ต้องใช้สกรูหรือกาวเป็นตัวยึดค่ะ แล้วก็ทำสำเร็จด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เมื่อกลับเข้าสู่บรรยากาศโลกนี้นะคะ มันก็จะเป็นไงคะ เผาไหม้ไปหมดเลยนะคะ ไม้ก็จะถูกเผาไหม้ไปหมด ซึ่งมันก็ต่างจาก ดาวเทียมโลหะใช่ไหมคะ ที่มันจะปล่อยอนุภาคอลูมิเนียมออกไซด์นะคะ เมื่อกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศก็ก่อให้เกิดมลพิษ นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ ทีมพัฒนานี้นะคะ ก็มีแผนที่จะปล่อย Lignosat เนี่ยให้อยู่ในวงโคจรนี้นะคะ ภายใน หก เดือนนะคะ ซึ่งก็จะนำมาทดสอบนะคะว่าไม้นี่นะคะ จะทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงที่มีอุณหภูมิผันผวนระหว่างลบหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสทุก สี่สิบห้า นาทีได้อย่างไรนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดนะคะ เป็นการพัฒนาดาวเทียมไม้พร้อมใช้ในอนาคตค่ะ ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ Lignosat นะคะ แล้วก็ลองดูนะคะ เมื่อเขากลับเข้ามา หก เดือนในชั้นบรรยากาศโลกนะคะ การสิ้นสุดอายุการใช้งานของเขานั้น มันจะเผาไหม้ได้เกือบหมดหรือไม่ จะดีกว่าดาวเทียมโลหะทั่วไปหรือไม่นะคะ ก็ต้องมาติดตามกัน ทีนี้กลับก็มาบ้านเรานะคะ ในช่วงของ ปลายปีนะคะ อากาศก็จะค่อนข้างเย็นๆ ใช่ไหมคะ หลายๆท่านก็อยากจะไปเที่ยวกันนะคะ ในช่วงปลายปีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ได้จัดทำโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็คือว่านะคะ ก็สามารถที่จะไปทำกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายนะคะ ได้ตามใจชอบเลยค่ะ นั่นก็คือการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ ก็มีดอกไม้ประจำถิ่น สวยสดงดงามนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะต้นนางพญาเสือโคร่ง นะคะที่จังหวัดเลยเพชรบูรณ์นะคะหรือถ้าจะเป็นที่ในภาคอีสานก็จะเป็นดอกไม้ป่าบานสะพรั่งเลยนะคะก็จะเป็นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ใบไม้ในป่าก็เปลี่ยนสีรวมไปถึงชมทะเลหมอกนะคะยอดเขานะคะสายหมอกที่ลอยเหนือผิวน้ำนะคะยามพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าตกนะคะอากาศก็จะสวยอากาศก็จะเย็นใช่ไหมคะแล้วก็บรรยากาศก็จะ สวยสดงดงามเป็นพิเศษเลยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนนะคะจัดโครงการ Thailand Winter Festival ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะโดยใช้ชื่อว่าสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยนะคะเขาใช้กลยุทธ์ Celebrity Marketing ค่ะก็จัดทำภาพยนตร์โฆษณานะคะดึง Celebrity สี่ คน ครอบคลุมนักท่องเที่ยวทุกช่วงวัยนะคะเพื่อที่จะชวนคนไทยออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงฤดูแห่งการท่องเที่ยวค่ะผ่านสื่อออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะโดยสี่กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Active Senior นะคะกลุ่ม Multi Generation กลุ่ม Gen Woman แล้วก็กลุ่ม Gen Z นะคะเพื่อสร้างกระแสการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษนะคะสำหรับ สินค้าแล้วก็บริการท่องเที่ยวอื่นๆนะคะแล้วก็แทนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมคะก็กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยนะคะแล้วก็หันมาเที่ยวเมืองไทยเพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปลายปีมากขึ้นนะคะโครงการนี้จัดขึ้นนะคะในเดือนนี้นะคะแล้วก็เดือนหน้านะคะแล้วก็คาดว่านะคะจะมีคนไทยเนี่ยนะคะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านคนนะคะแล้วก็จะสร้างรายได้สะพัดอยู่ที่ ห้าจุดแปด แสนล้านบาท แล้วก็จะเป็นการให้เกิดรายได้ทั้งปีตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้นะคะ สามล้านล้านบาทค่ะ คุณฟังท่านใดสนใจโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะชื่อนี้เลยค่ะคุณฟังคะสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยเพื่อที่จะไปดูโปรโมชั่นส่วนลดเรื่องของโรงแรมเรื่องของที่พักเรื่องของร้านอาหารเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะเพราะว่าลดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ เที่ยวเมืองไทยเถอะค่ะคุณฟังค่ะไม่ไปเราก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเมืองไทยมีสถานที่ที่สวยสดงดงามเพียงใดนะคะ วันนี้รายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้คุณผู้ฟังหมดลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม